การขนส่งทุกวันนี้มันพึ่งพาการขนส่งทางถนนมากจริงๆ
ผมหันมาใช้ จี พี เอส เนี่ยให้มันเกิดประโยชน์กับอาชีพของผมจริงๆก่อนที่ภาครัฐจะบังคับ แล้วก็ดีความดีใจนะที่วันหนึ่งออกเป็นกฎหมายว่ารถบรรทุกสิบล้อต้องติดตั้ง จี พี เอส
ณ ปัจจุบันเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าการเราเอาเทคโนโลยีบางอย่างเนี่ยมาใช้กับภาคการทำธุรกิจในมิติต่างๆเนี่ยครับมันมีผลอย่างยิ่งนะครับ
ได้เจอฐานลูกค้าเพิ่มขึ้นหรือใหม่ๆบ้างหรือเปล่า นะครับทำให้ สภาพคล่องของบริษัทดีขึ้นหรือเปล่า
ทุกอย่างเนี่ยก็เพื่อประสิทธิภาพและประสิทธิผล นะครับดังนั้นเนี่ยนี่คือเบื้องหลังของเทคโนโลยี
จริงแล้วเนี่ย OneLink พัฒนาแพลตฟอร์ม แล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่ของ OneLink เนี่ยเป็น corporate สิ่งที่ลูกค้าต้องการคือการ transform นะครับจากการใช้กระดาษ Excel หรือว่า Server Base ของเขาเนี่ยขึ้นมาอยู่บนแพลตฟอร์มที่เป็นดิจิตอล
แต่วันนี้สิ่งที่เราคุยกันเนี่ยมันมาอยู่ในรถฮีโน่เรียบร้อยแล้ว
ผู้ประกอบการพันกว่ารายในประเทศไทยเนี่ย เวลาเขาขับรถส่งของวิ่งของไม่ว่าจะข้าวสารอาหารอะไรต่างๆเหล็ก คอนเทนเนอร์ปูน เขาต้องเจอกับต้นทุน